คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แอดก็เดินทางมาอยู่ที่ลานถ้ำปู่นาคนะคะ แอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางนะคะ จากปู่นาคนะคะก็มาไปเบิ่งไปฟังนำกันค่ะว่าตัวเลขแนวทางนะคะ วันที่ 1 มีนาคม 2565 นะคะ ปู่นาคเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ สวัสดีค่ะปู่
โอ้บ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ 679 อ่ะ
7679
งวดวันหนึ่งนี่ว่าปู่อายตนะเพิ่นให้ 7679 งวดวันหนึ่งนี่มันผัดบอกมือสุดท้ายนะเพิ่นบอกมือสุดท้ายเนาะ วันหนึ่งเนี่ยบอกมือสุดท้ายแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็เลยว่าให้ลูกบอกวันที่26ก็ได้เด้อว่าซั่นว่าน่ะก็เลยได้บอกวันที่26ส่วนเงินห้างเฮ็ดแล้วเงินห้างทำวันที่เท่าไหร่ก็คือแหละชื่อว่าอะไรนี่พ่อ
จ้ะ
22จ้าปู
เฮ็ดวันที่22เฮ็ดเงินห้างนั่นน่ะได้เงินห้างวันที่22แล้วเอาเนี่ยพวกขึ้นกระดานในเบื้องพร้อมนะแล้วสิชี้แจงให้ฟัง
ที่ 22
<laughs> บ่หลายมีซ้ำนี่ต่อไปจะน้อยลง
เลขมีซ้ำนี่
เลขอันนี้คือเลขเงินห้างนะพี่น้องฟ้องไปขนาดเลขปูนากงวดนี้เพราะว่าไม่วิ่งไปไหนแล้วเพราะเหนื่อยได้เงินห้างได้เฮ็ดได้527ได้527วันหนึ่งเลขผู้อายตนะได้7679
บุ้ย
7679เขาเต็มเต็มพี่น้อง
7679
7679งวดนี้ปูอายตนะเพิ่นให้ตัวเดียวคือ74ตัวเดียว
74 74
74ตัวเดียวส่วน78นี่มันเป็นเลขการนาคน้อย
จ้า
เลขนาคน้อยมองที่ผู้สิไปบวงสรวงเนี่ย
สาธุออกของปู่อายตนะนี่เด้อ
เสียไปแล้ว
<laughs>
ก็สิมา
งวดเพราะว่าเพิ่นงวดว่าหันโอ้ยเสียดายหลายบอกมือสุดท้ายเพราะว่าไปบอกมือเดี๋ยววันที่17แล้วลูกเห็นแล้วล่ะเห็นเลขปู่อาจารย์เพิ่นก็มักก็บอกไว้ว่า76กับ79 6กับ 9ตัวเดียวกันนะลูกเด้อบอกเพิ่นเนาะ
บุ้ย วันที่16ติปูที่ออก
วันที่วังหนึงเนี่ยวังเลของค์นึงเนี่ย
ครับครับ
ค่ะ
อันนั้นล่ะก็เลยมันซื้อกันนำบ่ทันนำได้แน่ก็ไปเจอเลขอันแท้ไปเจออีหยังของเขามันก็เดียวกันดอกบ่
ครับ
แม่นอยู่ค่ะ69เอ้ย79งวดก่อน
นั่นล่ะวันนี้พ่อก็เลยว่า74ตัวเดียวนะเพิ่นบอก 74ตัวเดียว
งวดนี้ 74 บ่ดัง
74 ตัวเดียว
74ตัวเดียวเลขปู่อายตนะมีเท่านี้อันนี้เลข78นี่เลขนาคน้อยที่ไปบวงสรวงวันที่3เลยไปเบิ่งสถานที่ให้เจ้านาคน้อยไปอยู่ไกลๆพุ่นล่ะมันเป็นสถานที่กว้างเนาะวันที่3เด้อคันไผว่างช่องไหนว่างให้ไปที่บ้านไผ่จานผู้จักบ้านไผ่จานทางเขาบ้านข้อบ่
หนักหน่อย
บ้านไผ่จาน
ออกไปทางอากูแก้วอ่ะ
โอ้ครับครับก็เห็น
บ้านไผ่จานทั่วบ้านไผ่จานแล้ววันนี้เขาเลี้ยวซ้ายเข้าไปบ้านข้อ
ครับเห็นทางอยู่ครับ
เข้าไปว่าถึง100 เมตรมันจะเป็นวังพญานาค ซึ่งอีนางนี่บ่มีเงินจักบาทดิ กับปูพญานาคนี่แหละมาสร้างมันทุกเมื่อวานมันเอาพญานาคที่ตะกุลมันสร้างมันเป็นล้าน
อยู่บ้านไผ่จานเลยบ่ปู
บ้านไผ่จานและบ้านไผ่จานเลี้ยวซ้ายเข้าไปหาสิเขาบ้านข้อสุยันขอมือวันที่3ลูกสิไปทำพิธีบวงสรวงพญานาค
ไผ่จานเนี่ยบ่ท่านถึงอบตบ่ท่านถึงอบตกูแก้ว
มันบ่มันบ้านไผ่จานปุ๊บมันสิเลี้ยวเข้าบ้านข้อเลยทางด้านซ้าย
ครับครับแม่นอยู่
นั่นละอยู่ด้านขวามือเราพอเข้าไปว่าไม่บ่ถึงอีก100 เมตร อันละลูกสิทำพิธีบวงสรวงมันสิได้บอกนี่พร้อมกัน ซึ่งเมื่อวันนี้ปู่ก็ เลยได้เลข78น้ำ ได้เลข78น้ำหางนางน้อยย่างไปเราบ่เคยไปหาปกติแล้วปู่นาคจะไม่ไปหาเลขอย่างนั้น ก็เลย ไปนาคน้อยพอตั้งอยู่บนเหลี่ยเบื้องหางเลข78มองกล้อง
โอ้ย78เนาะปู
78มองกล้องอยู่ก็เลยว่าพระเอามาลงกระดานน้ำเนื้ออีลาก็เลยว่าพอขออนุญาตลงกระดานเอาลงแล้วพอหาเขาได้สั่งน้ำกันแล้วสันว่าเนาะไอ้นางลิ้นว่าน่ะก็เลยมาลงส่วนเลขเงินห้างหลีแล้ววันนั้นปูหาปูได้บ่ได้เพราะว่า ปูก็เลยมาจากความโทษข้อหาผู้ใด
ครับ
ก็เลยเป็นแต่ช่องเจ้าของนั่นหน่อย2-3ช่องอยู่นี่
ก็บ่เป็นหยังค่ะมาเอาที่หลังกะ
ได้
ปูเว้าสู่ฟัง
527เด้อพี่น้องเด้อเลขเงินห้างปูนาคพี่น้องก็คือสิเคยได้ยินชื่อเสียงเรื่องเลขเงินห้างของปูนาคอยู่
527
ปูนาคบอกว่าคันออกมาตัวใดตัวนี้นี่ปูนาคกินรวบเด้อ <laughs>
อยู่ใน
อยู่ใน527นี่ปูนาคกินรวบดินี่
527 ตัดน้ำปู 5225เนาะค่ะ
เอามันต้องฉลาดตัวเนาะ
ครับ
ลัดหน้าลัดหลังตัว
เลขบ่หลายโตเนาะค่ะ
เรียกว่าหลายตัวมีซ้ำนี่พี่น้องว่านี่บ่ให้ยังหลายบ่ปูว่าบ่ต้องไปแล่นอีกแล้วพวกนึงกูก็ให้มึงคักๆแล้ว79นะ79 76นะโอ้เสียดายครั้งนี้
โอ้
เสียดายอย่างเดียว
ยเนาะปูเนาะ
แต่ว่าวันนี้พอบ่ไหนตัวเดียวคือ
74ตัวเดียว
74 74ตัวเดียวเรียกผู้อายตนะ ผู้ใดมากก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อบ่มักแล้วก็ผ่านไป
จัดไว้แล้วค่ะถือใจแล้วค่ะ
นั่นละพิจารณาเบิ่งเอา ผู้ใดมักก็ได้แต่ว่าผู้นาคก็ผู้นาคมักบ่สุดโตนั่นละ
ค่ะ
ผู้นาคบ่วงกลมอันเลขตัวใดผู้นาควงกลมมันบ่ออก
มันก็บ่หลายโตเนาะค่ะปัว
วังหนึ่งผู้ใดจำได้เลขหางประทัดผู้นาคกับเขาเลยเนาะ เขาบวงสรวง
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
เลขหางประทัดค่ะ
ใครดูได้จำได้เลขหางประทัด
จ้า
แม่น
แต่ว่าบังเอิญว่ามันเอามาหลายหางพวดมัน
ครับมันเลยบ่
มันเลยสับสน
มันบ่เด่นเนาะปู
มันบ่เด่นมันบ่เด่นมันบ่เด่นบ่เด่นกว่านั้นน่ะผู้นาคไปมากคุณเลข28คุณ
มัก 28หลายติค่ะ
เอ้ย ผู้นาคก็เลยว่าโอ้ตัวไหนมากกูว่าเอาห้า
ครับ
เอาตัวธรรมดานี่นี่ละก็ได้ซ้ำนี่นี่ละเนี่ย ซึ่งมันก็บ่หลายตัวพี่น้องคันเฮามักเล่นที่จริงแล้วนี่ถ้าเฮาสิเล่นกันนี่นี่เด้อนี่สมมุติว่ามีสี่เลยมันบ่นี่7นี่มันเป็นหลักอยู่แล้วเลขผู้นาค
ค่ะ
พี่น้องเห็น7เป็นหลักอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เห็นบ่นี่27 25นะ74 74 78 72 75อยู่ซ้ำนี่ก็ได้ แต่ผู้ใดมัก
แต่
สลับกันเอาแต่ว่า
ค่ะแต่ว่า ทันเบิ่งเนาะค่ะปูวิ่งนี่วิ่งเจ็ดก็ได้ดิเนาะจ้ะ
ปูนาคบอกว่าถ้าจะเอาตัวเดียวนะปูนาคเข้าทุกงวด ถ้าจะวิ่งตัวเดียวนะปูนาคเข้าทุกงวดแต่ขันปูนาคมาสิได้ปูได้บ่เนี่ย เห็นบ่บอกเขาว่าเล่นการมันไปบอกเขาวิ่งอยู่ไหนมา
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นใช่ปูนาคได้ว่าบ่ได้เลยล่ะ
อ๋อก็ให้พิจารณาเอา
คัน เอาไปพิจารณาเอาแต่ว่าปูนาคคันว่าเล่นตัวเดียวนะปูนาคเอา7เนี่ย
ครับ
อืม
เบิ่งก็ฮู้ว่าต้องวิ่งเจ็ดอยู่แล้วเพราะ
นั่นแหละแล่นเอาซะพอคันว่าวิ่งเขาสิด่าปูนาค
<laughs> แลน
หลายหลาย
เลขขยันปู
แลนเนาะค่ะปู
แล่นเอา
เลขขยัน
บอกว่าเลขขยันปู
เลขขยันเนอะ
แลนค่ะขยันค่ะ
เลขขยันเอา
ครับเลขขยันเลขมักออกกำลัง
เลขออกกำลังกายเลข7นี่
ค่ะ
พอก็สิวางสั้นปูนะปูอายตนะมากกว่านั้นนะว่าพอมาฝากแค่ไว้ในเด้อลูก แค่นี้หมายถึง7อ่ะ7 9เนาะวันที่7
ครับ
6เนาะ
ค่ะ
พอมาฝากแค่ไว้ใน7 7กับ7กับไม้พาย6ลำ6กับ9มันก็ตัวเดียวกันปูนาบอกว่า7 6 7 9บัดนี้แค่เพิ่นยังบ่ทันมาเอาคืนอยู่เนาะ เพิ่นก็สิอยู่คือเก่าตัว
ย่างคือเก่า
เพราะว่าปูอายตนะคันเพิ่นเว้าคำใดคำนั้นเด้ เพียงแต่แค่ว่าเฮาจับใจความเพิ่นบ่ถือ จนเพิ่นว่ามันคือปือคักแน่เลยงวดนี้ก็ได้ไปยืนอธิษฐานจิตอยู่หั่นล่ะ ท่านผู้ใดไปว่าสิเห็นเขียนเลขปูนาคเขียนเลข76แว่นมองกล้องนั่นนี่76ก็แต่ว่างวดนี้สิทับออกเพิ่นออกไปจักหน่อยนึงสิเห็นเลข74โลดแต่ว่าตาผู้นี้สิเป็นแต่ว่าตาผู้นาคเห็น เวลาเมื่อยนี่สิไปนั่งเล่นอยู่กับพ่อเพิ่น พ่อคือเงียบแท้หนีจากลูกจากเต้าเราบอกงวดก่อนเนาะ หนีจากลูกจากเต้าเราบ่เฮ็ดไว้ผู้ใดก็ว่ากุมารก็เอามาไว้ก็บ่ได้มีผู้ใดได้โชคได้ลาภ ก็เลยไปนั่งในฐานจิตไม่สิว่าอีหยังก็เอา76นี่เด้79นี่เด้76 6กับ9ตัวเดียวกันยามมื้อแลงวันพระมาสวดมันก็ลงมาบุ่มพ่อเอาแขมาฝากไว้ในเด้อลูกจัก7ตัว พ่อเอาทาบมา6ลำ
ฝากไว้
นั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นงวดนี้ก็เลยไปหาพ่ออีกพ่อเขาก็เลยว่า นั่นมึงเดียวมึงเอา ว่ามึงเดียวเบิ่งแล้วมึงไปพิจารณาเบิ่งแล้ว มึงเห็นมึงว่าจังไดกูวางซั่น ก็เลยบอกว่าให้วันที่26เมื่อวานเนี่ยลูกปล่อยเมื่อวานนี่
โอ้
จ้ะ
ได้
26เมื่อวานนี่74นี่ฮะก็จะเห็นลงจอเมื่อวานนี่
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้ก็เลยว่าเอาแต่สำนี้ก็บ่ได้บอกผู้ใดเพราะว่าลูกเต้าบ่มีเบอร์ผู้ใดเพราะ
ครับ
ว่าเราบ่คิดฮอดเด้คิดฮอดบ่ทุกคนคิดฮอดลูกเต้าซุ่มเขาหนีไปนำแต่ว่าเขาบ่มาหากับทางเขาดอก
เอาบัดนี้มีเบอร์แล้วเนาะค่ะปู
วันนี้มีเบอร์แล้วมีหยังผู้นาคสิได้กินกลางแต่ให้จำไว้ว่าวันที่3เด้อพอนะมลทกาญ
วันที่3 เนาะค่ะ
วันที่3 เป็นงานใหญ่มากนะ ดารานักร้องก็สิไป เอื้อยใหญ่นี่ก็สิไปนี่ เอื้อยอยู่บ้านปากปล่อยเขาเนี่ย
โอ้ครับ
จ้ะ
ก็สิไป
ครับครับโอ้งานใหญ่ตัว
ค่ะ
อ่านใหญ่ทั้งนายอำเภอนายอำเภอเจ้าคณะ
นี้
อำเภอตำบลจังหวัดมันไปพบมันเบิด
อืม
มื้อนี้เพิ่งเอา นาคซี่ตระกูลลงหันมื้อนี้
ค่ะ
งามหลายว่างของอีนางนี่มันบ่มีเงินเด้ แต่ว่ามันสิได้ก็จะขึ้นเจ้าปูสิล่ะแต่สิฮู้จักหม่องจอหม่องไม้
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าบ่มีเงินจักบาท มันน่ะนะอยากให้สร้างมันก็ไปบอกมันก็ถือเอาทีละล้าน2 ล้าน3 ล้าน มันก็เอาได้โอ้เรียกอันนี้คือก็เรียกกูนาคงวดตะกุนมันมาก็มีเงินสร้างมา มันก็ได้มาตลอดนี่นางนี่นะแต่บ่ยอมบอกให้มีแต่กูนาคกูจักไง พอไอ้ก็เลยว่าเอาไปบุญญาวาสนาไอ้หลานล่ะ มีแต่คนเข้าไปหามันเด้อยากให้ไปบวงสรวง ไอ้นายว่าบ่เอาเรื่องกับผู้ใดเห็นนั่งแล้วเห็นเอาพ่อผู้เดียว ก็เลยไปเบิ่งสถานที่ให้เฮ็ดอีหยังให้ วันที่3ตอนเช้าผู้นาคสิยกเสาเฮือนเสาซ่านผู้นาคขึ้น ตอนบ่ายประมาณ4 โมงแลงนะพอเด้อ จะเริ่มทำพิธีบวงสรวง
ช่วงบ่าย
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นเฮ็ดยามมื้อแลงเนาะค่ะ
เฮ็ดยามมื้อแลงแล้วก็สิได้ขอโชคนำ
วันที่3 มีนา
3 มีนาแม่ ขึ้น1 ค่ำเดือน4สร้างแก้วขึ้นทูห้องค่ำมื้อนั้นก็เลยเฮ็ดเงินเจ้าของน้ำออกไปพุ่นพร้อม
ขึ้นพอดีเนาะ
ซึ่งมื้อนั้นสิได้ปล่อยน้ำอีนางนั่นล่ะสิให้พ่อสิให้อีนางนั่นล่ะเป็นผู้ปล่อย
ค่ะ
อีนางนั่นล่ะผู้เขาโชคเขาลาภมาล่ะฟังเบิ่งว่าเลขวันนี้ มันสิออกตัวนี้กับเลขมันตั้งเลขมันตัวใดพอบริจาค มันบอกว่าคอดมือลูกช่วยสู่จักนี่พ่อว่าซั่นว่าก็เลยว่าจังไหนเมื่อวันที่3มันก็บอกเขาเจ้าน้ำไปเลยวางสิเอาผู้ใดมากก็ได้ก็เลยวางสิเนาะเอาเห็นแล้วนะพี่น้องป้องไป
ค่ะ
เลขผู้นาคบ่หลายตัวพี่น้องนะเลขผู้นาคบ่หลายตัวก็นี่เพราะว่าสิลัดลงมาเรื่อยๆที่จริงแล้วอยากปล่อยแต่เงินห้างกับ47นี่แหละ74นี่ละแต่ว่าบัดท่านี้ ไปเห็นเลขหางนาคก็เลยว่าเอามาใส่อีกตัวนึงก็คือสิบ่เป็นหยังเนาะพอเนาะ
บ่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ
3 2 3ตัวนี่นึงก็เลยว่าจังซี่
บ่หลายดอกค่ะ
บ่หลายเพราะว่า ก็มีผู้บอกให้หลายพอยาวานถอยแห หามันได้หลายตัวก็เลยว่า <laughs> กูก็จะได้หลายตัวอยู่ที่ป่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันได้ดีที่ปล่อยเลข
อ้าวนั่นโอ้ยฟัง
อัน47ของเอ็มพ่อแล้วเนาะเอา74แล้วนะ ฝันว่า ได้ไปเล่นครับผัวเมียคนหนึ่งซึ่งเขาเจ้าเป็น อาจารย์ใหญ่ทั้งกรุงเทพนั่นแหละ นะซึ่งเป็นคนดังเด้ทั้งผัวทั้งเมียไปนั่งคุยกันอะไรไม่รู้เรื่อง บังเอิญว่าผู้นาคอนุญาตผมโกโตแล้วพันยางลงไปแม่น้ำมัน ยางลงไปแม่น้ำ จากว่าป่ายังขึ้นมาซ้อฟังมันจะมันหลายกันเนี่ยก็นอกจากป่าเป็นป่าแต่ผู้นาคก็เลยเศร้าออกเศร้าเบิ่งโอ้ป่าอย่างมันก็ตายแล้วแท้ก็เลยเศร้าเอาเศร้าเอาวันนี้ย่างก็เลยกลายไปเห็นป่าลามตัวบอกง่ายเงี้ยเพียตัวเงี้ยเดียววะ มุดหัวขี้ตมขึ้นมาโผล่อยู่ผู้นาคก็เลยส้มเอาป่าตัวใหญ่พันมีตัวน้อยอีกตัวนึงผู้นาคก็เลยกำมันทั้งสองตัวเลย ผู้นาคเลยกำเอาป่าทั้งสองตัวแต่ว่าเป็นป่าเจ็ด ออกจากนิมิตมาแล้วผู้นาคโอ้กูฝันดีอย่างนึงกูได้กำเอาป่าสองกูได้ลงเล่นน้ำเลยว่าสามกูได้พบพ่อกับคนดังเลยว่าสิ งวดใดเนาะที่ปูนาคฝันว่าได้ไปเห็นสมพระเจ้าบ้านกกอกนะออกบ้านเลขที่แล้วล่ะ
ค่ะ
ออกบ้านเลขที่แล้วเลย
79เนาะค่ะ
ออกบ้านเลขที่แล้วเลยงวดนั้น งวดนี้แต่ว่าเจ้าของได้กำของครั้งที่พอตัวใหญ่ๆเลยกำบ่
แสดงว่าได้แล้วอยู่แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อยู่แล้ว
หรือ
ในใจก็คือวางสั่นล่ะเพราะว่า
สิแปลเป็นตัวเลขที่บอกปู
ปู่บ่แปลหรอก ปู่ว่าคันบ่มาตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย
เพราะว่าปู่ได้ปล่อยเลขไปแล้ว
ได้ปล่อยเลขไปแล้ว แล้วก็ฝันดีพร้อม
มันต้องเข้าแล้ว
แล้วบัดนี้ฝันปลาก็เป็นปลา คันเป็นเจ้าปลาดุกที่เป็นแปดแม่นบ่แต่นี่เขาเป็นปลาเจ็ดไหม
ค่ะ ปลามีเจ็ด
ปลามีเจ็ด ก็เลยมั่นใจว่าจังได๋มันก็เจ็ดมา เพราะว่าแขว่าบ่ทันเมือบาดอยู่ <laughs> แขอีพ่อฝากเลี้ยงไว้เด้อ ว่าซั่นบ้านนั่นน่ะ
เพิ่นยังบ่มาเอาเนาะ
เพิ่นยังบ่ทันมาเอา เพราะว่าปู่นาคว่าคันเจ็ดบ่มีนี่ก็คือบ่มีรถ คืองวดตะกี้ว่าเจ็ดมันมาตลอดเนาะ งวดปู่นาคหกสองวัน ปู่นาคเขียนไว้ 769 บ่ มันก็ออก 79 คือกันว่านั่น
ค่ะ
ที่ให้หลวงพี่โต้งเพิ่นมายกหั่นเนาะ ก็เลยว่ายกความดีให้ลูกชายเด้อ มันก็ออก 79 น่ะ เสาเอกเสาโทปู่นาค เพิ่นได้ว่าเจ็ดมันสิบ่มา ว่ามันบ่มาเจ็ดอีหลี เห็นบ่ว่านั่นน่ะ มันบ่มาเจ็ดอีหลี แต่ว่าวันนี้เพราะว่ากูบ่ทันเอาเมือดอก แค่ฝากเลี้ยงไว้
มันต้องอยู่เนาะค่ะ
มันต้องอยู่
มันต้องอยู่ มันต้องยั้งความคิดของปู่นาคเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ผิดถูก มันเป็นเรื่องของเขาเจ้าผู้อยู่ทางในพุ้น
ค่ะ
ปู่นาคให้อยากไปยั้งกันต้องอาจับอันนี้ใส่ <laughs> มันอันเฮ็ดบ่ได้เนาะ อาจจะว่าเป็นห่วง ห่วงพี่ห่วงน้องอยู่ ผู้ลางคนว่าพ่อเอ้ย มาหล่อมมาหล่อมมาคอยแท้ คันมาวันหนึ่งก็มาบอกมื้อสุดท้ายแล่นนำก็บ่ทันกันบัดนี้ ไปแล้วไปถืกเลขดังเขา จ่าย 50% ก็มีเขาว่าเนาะ
ค่ะ บ่รับเนาะค่ะ
เออ เขาบ่รับบ่นั่นพร้อมตายให้ก้อมกันบัดนี้เขาโทรมา ผู้ลางคนมั่นใจในเลขปู่ยตนะ
ค่ะ
ก็ไป ก็ได้ซะ แต่มันก็ได้บ่เต็มกอบเต็มกำเฮา ก็เลยว่าวันนี้ปล่อยแต่วันที่ 26 27 28 ที่ 1 เออ สิหลายมื้ออยู่เนาะ เออ ยังว่านั่นล่ะ เอา นี่เด้อพี่น้องป้องปายเด้อ ขอบบุญขอบคุณทั้งหลาย ทั้งช่องอีพอสอ อีแม่นวล อันนี้ช่องอีหยังอีแม่
แม่น้อยพารวย
แม่น้อยเนาะ มนทการ อีแม่หยังนี่ครับ
แม่นางค่ะ
โอ้ แม่นางเด้อ ที่มาเยี่ยมยามถามข่าวลานธรรมปู่นาค เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้เลขลานธรรมปู่นาค เงินห้าง 527 เลขปู่อายตนะ 74 เลขนาคน้อย 78 เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ทั้งช่องต่างๆ เด้อ เอา แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ขอขอบคุณปู่นาคนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 มีนาคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สบายดี สบายดี สบายดี